สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม BlackDesert วันนี้ผมมาทำเรื่องรังม้าคอกคันรูใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมได้มาแล้วแล้วกันนี่ตามภาพเลยครับก็คือมันสามารถเปลี่ยนม้าจินตนาการเนี่ยก็คือรุ่นที่10ทั้ง3ตัวสลับไปมาได้อย่างอิสระก็คือเราไม่ต้องไปที่คอกม้าเราสามารถปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆซึ่งวิธีทำ quest ก็ประมาณนี้ครับมาหาเมลินโดล่าที่เมืองกาน่าเลยไอ้ตรงนี้แหละใครที่ทำรถม้าแฟรี่ดอทรถม้าป่าที่ซ่อมได้ก็น่าจะรู้จักเมลินโดล่าคืออะไรเพราะหมกมุ่นอยู่กับมันนานมาก <laughs> นี่ครับ quest เห็นไหม quest มันจะไม่ขึ้นนะ วิธีก็คือทำยังไงให้มันขึ้นเราต้องขี่ม้ารุ่น10เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เนี่ยแล้วมันจะ เกิดสิ่งนี้ขึ้นขี่ม้าแล้วก็มาคุยด้วยมันจะมี quest ขึ้นนี่แหละตามภาพเลย ส่วน quest ก็มาตามจุดที่เมืองกาน่านั่นแหละไม่ไกลจากตัวเมืองมากแล้วก็มารับ quest เห็นไหมมันจะมี3อย่างก็คือม้ารุ่น10ทั้ง3ตัวเพื่อแลกกับลังม้าอะไรนี่แหละที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเราก็รับมาให้ครบ ทีนี้ วิธีส่ง quest ก็คือเราต้องขี่ม้า ชนิดนั้นๆแล้วก็ มาคุยก็คือเหมือนเอาม้ามาอวดกับ NPC แล้วทีนี้ยังไงก็คือมันมีทั้งหมดกี่ตัว3ตัวก็แปลว่า เราต้องเอามาอวดมันทั้ง3ครั้งแค่นั้นแหละเหตุผลสั้นๆตัวแรกไปแล้วม้าบินตัวนี้อะไรตัวนี้ม้าน้ำ ผมเรียกม้าน้ำแล้วกันจะเรียกว่าอะไรก็ได้ดีนี่ก็แล้วแต่ นี่ เรียบร้อยอันที่2อันที่3ก็ ม้าดูมม้ารุ่น10ดูมม้าไฟม้าลูกลัก <laughs> นี่ครับ เป็นไงล่ะ quest เสร็จแล้วก็จะมี quest เพิ่มเนี่ยได้อันนี้มาเมฆแห่ง อะไรคอกคันรู <laughs> พูดคำนี้ทีไรนึกถึง Rock and Roll เกี่ยวอะไรไม่รู้ <laughs> นี่แล้วก็ได้ ฉายาผู้นำม้าในตำนานเวลาใส่แล้วมันก็จะเป็นสีทองบนหัวแต่ว่า เรียกว่าอะไรดีคือความรู้สึกพักหลังนะแบบว่าผมเห็นฉายานี้ค่อนข้างเยอะแล้วมันไม่ขลังแล้วม้ารุ่น10เดี๋ยวนี้ นี่ครับพอใช้ไอ้เมฆเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะได้ลังมาเลยเห็นไหม เรามาลองดูกันยังไม่ขึ้นรอสักแป๊บ เขาเรียกว่าของยังใหม่อยู่นี่เห็นไหมช่องเล็กๆแล้วก็ฝากไปฝากปุ๊บเข้าปั๊บ ทีนี้ทำยังไง เราก็ไปเอา2ตัวที่อยู่ในคอกม้ามาใส่ให้มันครบ3ตัวนั่นเองตามสเต็ป ตัวถัดมาให้ดูสักหน่อยแล้วกันสักนิดเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไปนี่หรือชอบสั้นๆนี่ นี่ครับม้าน้ำม้าลายต่อไป ม้าน้ำอยู่สล็อตที่2สลับไปมาได้หมดแหละ และสุดท้ายม้าตัวทำมาหากินตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ของผม ม้าบิน นี่ดูจากเลเวลก็น่าจะรู้50กว่าเพื่ออะไรไม่รู้บ่งบอกว่าใช้มานาน แล้วก็เรียบร้อยครับตามนี้แหละครับ ก็คุณสามารถสลับสับเปลี่ยนไปมาได้ตามต้องการบางคนอาจจะถามว่า3ตัวคุณสามารถใช้ม้ารุ่น8รุ่น7ได้ไหมอันนี้ผมไม่เคยลองไม่รู้ ซึ่งถ้าตามหลักความเป็นจริงแล้วคือ แค่ม้าดูมหรือดีเน่มันก็ดีกว่าม้ารุ่นที่8อะไรอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ไงไหนๆเราก็มีครบ3ตัว พอตัวอื่นอยากใช้ก็เขาเรียกว่าอะไรก็โอนย้ายไปคนอื่นไง หลังจากได้ ทุกอย่างมาครบแล้วก็ใส่ฉายาหน่อยผู้นำม้าในตำนานสีเหลืองมันมาพร้อมกับไอ้นี่แหละใครที่มีอันนี้ก็แปลว่าเขามีม้ารุ่น10ครบ3ตัวไม่ต้องแปลกใจเลย เพราะว่าพักหลังนี้คนก็ติดค่อนข้างจะเกลื่อนกราดเยอะเด้อกล้าพูดนะ <laughs> เชื่อผมคุณถ้าคุณอยากทำแค่ตัวเดียวไม่มีปัญหาหรอกทำไปเรื่อยคุณลองมาโชว์ให้ผมเห็นดูซิสัก50เปลวอยากเห็นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันอาจจะมีคนที่แบบว่าโอกาสแย่ขนาดนั้นก็ได้ยังไงก็สู้ๆครับมันเป็นของเราอยู่แล้วแค่ยังไม่ถึงเวลาเฉยการที่คุณได้มานั้นมันคือความพยายามของคุณคุณจะรู้สึก happy มากเพราะมันไม่สามารถซื้อขายได้นั่นเองวิธีใช้ก็ เวลาตัวที่ใช้อยู่อย่างเช่นตัวหลักผมเนี่ยต้องเก็บม้าเข้าครบ3ตัวก่อนตัวอื่นตัวรองๆก็สามารถใช้คนใช้ผ่านระบบคลังอะไรเนี่ยโยก รังคอกคันโลเนี่ยมา แล้วก็ใช้ได้ปกติก็คือสบายเลยทีนี้ยาวๆ มาแต่ละตัวก็ตาม step ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่คุณอยากใช้ขึ้นอยู่กับตัวไหนลูกรักของคุณก็ใช้ไปซึ่งผมครบ3ตัว ผมก็เน้นม้าบินอยู่ดีส่วนม้าน้ำนี่คือ ยังหาผลประโยชน์ไม่ได้อะไรจากมัน คือผมว่าม้าน้ำนี่สักวันหนึ่งเขาจะต้องอัปเดตอะไรเพิ่มขึ้นมาแหละข้อจำกัดหรืออะไรยังเยอะอยู่อ่ะยังไม่เห็นประโยชน์มันจริงๆอ่ะ นี่เหมือนม้าบินนี่ไง skill นี้โผล่ขึ้นมาโอ้โห สุดยอด <laughs> ส่วนม้าน้ำก็ตามที่รู้ครับม้าน้ำก็วิ่งบนน้ำได้แหละ แต่ส่วนตัวผมก็แทบจะไม่เอามาหยิบแต่จริงๆคนอาจจะ เน้นไปใช้ทะเลทรายเพราะว่ามันโอเควิ่งบนน้ำวิ่งทะเลทรายได้ก็โอเคเวลาไปไหนดีไปขุดหินหยาบแล้วกันสำหรับผม <laughs> ดูประโยชน์มีแค่นั้น ก็สุดท้ายนี้ก็พยายามสู้ๆครับผมการันตีให้เลยว่า100ครั้งคุณได้แน่นอน2ตัวแต่ตามหลักแล้วมันควรได้3 <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรสวัสดีครับ